ช่างสามติดโคโรนาอยู่ยังไม่ติดอย่างอื่น <laughs> โอเคผมตอนนี้อยู่ร้านช่างเดี๋ยวเรามาดูแดด ประกอบแดดกันวันนี้เราไปดูคลิปแดดวิ่งกันดีกว่า ไปหาดูแดดวิ่งดีกว่าแดดเอ่อแดดน้องฟิล์มนะผม ก็เอามาทำคาร์ด ก็อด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 เล่นรถเขาพัง
ก็ไม่บอกช่างโถ
มาทำคาร์ดครับคาร์ดเมื่อวานเอามาดูแล้วคาร์ดมีปัญหานิดหน่อยก็วันนี้ก็เปลี่ยน
อ๋อใส่ อี ไอ
ผ้าคาร์ดเรียบร้อย เปลี่ยนแผ่นคาร์ดนะครับผม
วันนั้นยังเห็นเป็นกล่องเดิมอยู่เลย
จะเอาเริ่มจากอะไรครับ
อะไรก็ได้ครับ
ไปชุดหน้าได้ป่ะนะ
ชนะชนะ
ล้อนี่
ยี่ห้อ
โยโกนะ นี่นะ
เอ้ยเอ้ยโยโก
โยโกนะขอบ เท่านี้แหละ
ตอนนี้แหละ
กับคู่นี้ก็ได้มา สองแสน
ต้อง
สั่งจาก อิตาลีมั้ง
อิตาลีเอ้ยเดี๋ยวปิดคลิปเลยแค่นี้แหละพอแล้ว
จำไม่ผิดนะ
นี่มีกล่องส้มนะครับมีกล่องส้ม
ปั๊มนี่ก็ปตทนะปตท
มีกล่องส้มก็เครื่องก็ทำแข้งทำมาหมดแล้วมีอุด
อันนี้เอ้ยดูสายมันนี่อันนี้อันนี้สายก็
อุดตรงออโต้ไอ้แกะไอ้แกะ สายอะไร
สายไฟแรงสูงเออ
สายไฟแรงสูงพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โหดอ่ะจริงน้องๆ
เครื่องอุดอันนี้รูออโต้ลุปใช่ไหมวะใช่อุดมาแล้ว แป้นลีดเปลี่ยนมาแล้วคาบูเคลูกอะไรลูกอะไรวะ
ไม่รู้นะแต่ขบูนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยจะแปลงหัวฉีดละ
ไปฮะ
แปลงหัวฉีด
พูดไปเดี๋ยวเขาก็รอดูกันอีกคลิปหาย
<laughs>
ตายเขารอดูกันตายเลย
คนติดคนติดตามพันล้านนะกูแปลงแน่หัวฉีดอ่ะ เอาดิ
กูก็แปลงทุกคันในบ้านนะวะคนติดตามกูพันล้านอ่ะ
<laughs> เออกูแปลงหัวฉีดให้ดูเลยเอาดิ ท่อนี้กูใส่ของสิบล้อเลยอ่ะ เอาดิ
ดูทรงทรงแม่งโคตรได้แฮนด์หมอบหมอบ นี่ก็ทำมาอุดเรียบร้อยเดี๋ยวเราช่างกินข้าวก่อนมาเที่ยง บางคนเวลาช่างกินข้าวเห็นไหมเนี่ยโอ๊ต กูบอกแล้วให้กินเรากินข้าวก่อนไม่งั้นนะช่างจะไม่ได้กินข้าว
ดีลืมลืมไง
เริ่มกินข้าว
คุยช่างสองเอาอะไรมาให้เที่ยงพอดี
ช่างอันนี้อันนี้ไม่ต้องใส่แล้วนะ ถอดออกเลย
ดันสตาร์ท
เออเดี๋ยวหมุนเอารถ ลูกมันโตไงมันฟาด แล้วแข้งแตกเลย นี่ควันมันออกไม่รู้เป็นไรช่างผมว่าวาล์วมันรั่วนะ
วาล์วมันรั่ว
แดดนะเนี่ย แปลกนะสังเกตมานานแล้ว
เออวาล์วไม่ดีนะ
วาล์วไม่ดีวาล์วรั่วควันออกเยอะ
จะ
รถเดิมๆก็เป็น
หรือว่าเป็นที่ซีลวาล์วหรือเปล่า
สงสัยซิงเกิลวาล์ว ก้านวาล์วมีปัญหาแน่เลยรั่วน้ำมันเครื่องไหล
เออ แล้วใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยบอกหน่อย
แคมมันจะสึกหรือเปล่า
เออเราไปดูช่างประกอบกันดีกว่า
เฮ้ยแคมไม่ได้บวช อันนี้
ดัง จักกันเอา
ต่อรอบ
เนี่ยพี่โอ๊
ต่อรอบ
ประกอบประกอบเสร็จเรียบร้อย
ตผมว่าอย่างนี้แหละอย่างนี้เลย แต่อันนี้ไปไหนก็ไม่รู้
ตอนแรกมีปัญหาคาร์ดมันไม่ คาร์ดมันไม่เขาเรียกว่าไงช่างคาร์ดไม่จาก
ไม่จับการไม่จาก
คาร์ดไม่จับ
มีอยู่สามตัวไอ้ปื้มขอซื้อกูห้าร้อยอ่ะ
กำไม่อยู่ก็เลยแกะออกมาดู แกะออกมาดู
พี่คนกลัวแม่ด่านะ
เขาใส่มาไม่ดีใส่มาผิดใส่น็อตมาผิดตำแหน่ง
ขอซื้อกูห้าร้อยควยเนี่ย
แกะออกมาดูก็เลยได้เปลี่ยนคาร์ดเป็นอะไรไปเลยเพราะคาร์ดหมดแล้ว
ที่ที่ใส่แหวนเป็นตัวหนึ่งเนาะ พอดีกับนั่นแป้นพอดีเลย
อันนี้คาราตาจากตุรกี
ตุรกี
อืม
โถ ทำจากอูฐปะ
อ่าทำจากแพะ ทำจากปลาฉลามก็ได้อยู่ตุรกี
เฮ้ย
ถึงนมน้องจะสี่ร้อยซีซีแต่ถ้าหน้าน้องเหมือนอูฐอบูดาบี
ตัดเข้าโฆษณาเลยดีกว่า
พี่นั่งดูคนอวดผียังจะเสียวกว่า
อัน
รู้เรื่อง
กระเบื้องหัก
กระเบื้องลื่น นี่อันอันนี้เป็นไอ้นี่เว้ย นี่
มึงก็ทำซะ
โคตรเท่เอางี้นะช่าง นี่แหละสองขบู
มันต้องมีตัวกดเปิดลิ้นไง
ใช่
ขี่ไปเรื่อยเหมือนเหมือนเหมือนสองจังหวะ มันจะมีพวก วาย พี พวกอะไรลักษณะอย่างเงี้ยเหมือนกัน
อ๋อ
การทำงาน
เทียขี่ผู้ แว้
อ่าเปิดไอเสียแวดนะ
วาเปอร์วาเปอร์
เออกระบะก็ทำใช่ไหม
เราก็ทำได้แต่ล็อกล็อกเสียง
ลมอ่ะ
สรุปมันใส่ได้ไหม
พอออกพ้นดันนะก็อ่า
ต้องเปลี่ยน
กดแล้ว
มันส่งมาให้ตั้งนานเลย
ขี่มาเข้าด่านเงียบๆเลยพอ
ไป
เบิ้ลเท่าไหร่ก็เหมือนเดิม
ออก ปั๊บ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 ออกดัมเปอร์เลยแล้ว
เหมือนเองได้
หล่อเย็น
ได้ได้สอง
เย็นเจี๊ยบ
ดี
มันเย็นจริงเหรอโอ๊ต
ตัวเล็ก
เออเขาอีสานไงตรงมือนี่แหละเอาดิ
สตาร์ทให้หน่อยครับ
เนี่ยคนอีสานครับ
อย่าลืมสวิตช์นะสวิตช์กลับช่างงงเลย
เรียกก็ผู้ชาย
อันนี้เปิด
ปกติมันต้อง
อันนี้เปิด
เปิดบน
เออเปิดบน
ปิดแล้วนะ
ครับเกียร์เลยเกียร์เลย ครับเกียร์เลย กำคันเลยกำคันเลย คอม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 
มึงยังก็ปล่อยไปนู่นอ่ะ
เออ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง เอางัดงัดงัดก่อนก็ได้
นะ ได้แล้ว
โอเคได้แล้วปล่อย
ปล่อยละ
เครื่องเลย อ่ากัน
เอาข้าไปให้
กันบอด ได้แหวนไม่มันลืมใส่แหวนตัว ตัวนั้นนะ
มาขับม้าแทน
ปกติ ช่างก็
โมแมนแว่นเบอร์พ่อมัน
คือคืออย่างว่าแหละมันก็ยุคสมัยเก้าสิบอะ ช่างก็ต้องมี
มีสองสายตาว่างหันกูถามเรื่องว่าหันกูขอโทษ
อ่ะได้งานสมบูรณ์ดีเราก็เก็บ งาน
วันที่สองจองโซนนะ ถ่ายรูป
งานอะไร
แต่ง
ราคาคุยราคา
แต่งเตี้ยนะ
ราคา
โอ้โหควันท่วมเลย ไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปข้างนอกก่อนนะครับผมไปที่ที่ไม่มีคนก่อน เดี๋ยวเราไปที่ที่ไม่มีคนก่อนครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับไม่มีบ้านคนแล้วนะอันนี้ถ่ายให้ดูก่อนนะครับไม่มีแล้วนะมีแต่ป่าอ้อยนะครับผมเดี๋ยวจะดราม่ากันซะ ไม่มีเลยนะออกมาไกลมากเป็นกิโลนะครับผม เหยียบงัดไหมเหรอเอ้ยงัดเหยียบ
งัดเหยียบ
เมื่อกี้มึงเหยียบลงอ่ะ
งัด
เมื่อกี้มึงไปเหยียบตอนมึงจะออกอ่ะ
เหรอ
เออกูเห็นอยู่มึงเหยียบ ไม่รถมัน มันไปเป็นอย่างนั้นวะ มันทำไมสะดุดตลอดทางเลยวะ ยังครับยังไม่ค่อยดีอะไรแต่ว่าคาร์ดเราโอเคละคาร์ดเราดีละเดี๋ยว คาบูเหมือนคาบูไม่สุดเนาะ มันก็
เป็นตั้งแต่ไล่ขโมยมาแล้วตั้งแต่นานแล้ว
เออใช่ใช่เหมือนคาบูไม่ดี เออกระบะซิ่งตูดดำเปี้ยม
มันมาหลวงนะ
รถเพิ่งสตาร์ทด้วย ไปเรากลับไปที่ร้านก่อนนะครับผม รู้สึกมันจะคาบูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่าจะยังไล่ไม่ดีนะครับไปเจอกันที่ร้าน โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต รถเปิดพาหมาวิ่งมา
ยอดยอด
เปิดพาหมาวิ่งมาใหม่ ไปวะ เป็นไรวะ มันหมดป่ะ
อืม
เอ้ยมีอยู่นะเห็นอยู่นะ
หมด หมดละ
อืม
หมด
ไม่หมด
หมด
ไม่หมดไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดรถกูแห้งขี่ได้เหรอ มันลงไหมเนี่ยลง
สามวอดอ่ะ มันไม่ถึงหรอกวะ
หมดน้ำมันไม่ลงเลย น้ำมันไม่ลงอ่ะ
มาข้ามหัว
ตรงเนี้ย
ไม่ติดไงเพื่อน
แต่น้ำมันมันไม่ลง
เร่งสุดไปเลย เร่งให้มันชอบมาเลยอ่ะ มาไหม
อะไรวะ มันหายไปเฉยอ่ะ
กี่แบบดับมาดับเลย
ใช่
ออกแป๊ดแล้วก็ออกออกออก
บอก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  ตำรวจมานี่งับงับไปหมดเลยนะเนี่ย เฮ้ยนู่นเลยเอาลองมองไปก่อน บางครั้งใช้ไฟเยอะแล้วไฟมันขาดเลย
มันไม่ลง มีออกไหม
ต่อมาดูด
อะไรวะ
ลอง ลองสตาร์ทจนกว่า
ดึงโชคดิ เออดึงโชค
ไอ้ดีผมว่ากลับไปดีกว่า
เออไปดีกว่า
เปิดฝาได้เปิดฝา
ตอนนี้กำลังกำลังอัดหายไปเดี๋ยวเรามารอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมาดูว่าแกะดูกันว่ามันเป็นอะไรเพราะเมื่อกี้แต่งลีดไปแล้วแต่งลีดแล้วโอ้โหรถโคตรมาแต่มาได้แค่นั้นน่ะอย่างที่เห็นนั่นแหละฮอกไปเลยเรียบร้อย เดี๋ยวเรามารอช่างแกะดูกันว่าเป็นอะไรอะไรวะนะ
เยอะเปียก
ใช่เศษไอ้นั่นหรือเปล่านะแต่ว่ามันก็อยู่ติดมือช่างอยู่นะ เศษไอ้นั่นนะ
อืม โดนอะไรวะนะ
เดี๋ยวดูก้านก่อนเอามือถือส่องดีๆนะ
อะไรเอ่ย
เกือบติด
อ่ะลอง
ยี่ลูกลังลายหมดแล้ว นี่โดนอะไรวะ
ลองไปเลยเดี๋ยวมันหล่น
นี่ลูกมันเริ่มลุกแล้วอ้าร้อนร้อนร้อนโอ๊ตโอ๊ตจับจับ
ไม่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  มึงร้อนไหมให้กูจับอีกอะ
ไอ้เหี้ยแบ่งเบาภาระกันร้อนก่อนก็ได้ เฮ้ยลูกเท่าไหร่วะเนี่ยลูกอะไรวะเนี่ย
อุ้ยโดนอะไรวะ
โดนอะไรวะ
เงี้ยงกัน
โอ้ยแหวนมันล็อกไปแล้ว แหวนล็อกไปแล้ว
ก็นี่ไงโดนตรงนี้
เออมันกินเข้าไปแล้วแหวนล็อก
มันโดนอะไรวะ
แหวนล็อกไปเลยอ่ะอุ้ย
มันโดนอะไรช่าง
เอาเวอร์เนียมาวัด
มันเศษ
โอ้การไปแล้ว
ลูกเท่าไหร่
มันเศษก้าน
เสร็จลูกปืนเสร็จ
ผ่าเครื่องเงี้ยมั้ง
ได้ผ่าเครื่องแน่ โอ้โห
การเนี่ย
โอ้
อันนี้ยังอันนี้
รับเปิดแฟลช
จำไว้ก่อนนะ
โอ้
เริ่มเป็น บางคันเต็มนะหน้าฝาสูบ
เฮ้ย
อันเนี้ยยังน้อยพี่แต่บางคันนะมันจะเป็นแบบว่าเป็นเคยเห็นวาล์วชนไปตะบุมตะบอมเต็มเลย
อืม โดนอะไรวะ
ถ้าโดนเศษมีเนียมไม่นั่นไม่ใช่หรอกเพราะว่าช่างมาออกแล้วที่มันติดมือช่างมา
โดนอะไรวะเฮ้ยแม่งเป็นรู
นี่ไงนี่ไง
การล็อกไปแล้ว
เศษมีเนียมมันจะเป็นสีเหลือง
เนี่ยแหละ
นั่นแหละมันมันจะเริ่มออกมาไง อันนี้มันมาติดแหวนก่อน
อืม
ติดแหวนก่อน
แหวนล็อกไปเลย
เออเริ่มติดแหวนก่อนถ้าไม่ติดแหวนก็ พุ่งขึ้นหัวลูกหัวไอ้นี่เลย
เรียบร้อยเราอยากจะไล่ดีเราได้ผ่าเครื่องเลย
หัวฝาสูบ เอารถ
เอาวัยรุ่นมาเอารถจักรยานแล้ว
ไม่งั้นไม่โยกขนาดนี้หรอก
ได้ผ่า
เกือบละลายติดนั้นอะ
อือ
เนี่ยอันนี้หาย
ไหน โอ้เราดูดิจับดิ โอ้ เนี่ยมั้งไอ้นี่มั้ง
การไปแล้ว
ตามไปเรียบร้อยฟิล์มเอ้ย
ก้านมันขวางจะโดนนะ
เห็นไฟส่องไหมโอ๊ตเอาไฟส่องข้างใน
สามมาเวิร์นเนี่ยพี่หน่อย
น่าจะเปลี่ยนลูกปืนก้าน
เรามาดูลูกเท่าไหร่นะครับตอนนี้รัก อ่ะ
มองไม่เห็นไฟ แง่งสูงแง่งสูง
โอ้ยังยังไม่ได้ไปให้เรารถมันพังไปแล้วเนี่ย
ใช่มันเบียดมันหนาปกติมันไม่เบียดอย่างนี้ปกติมัน
ยังไม่ได้ไปให้โอ๊ตอ่ะเดี๋ยวโอ๊ตโอ๊ต ห้าเจ็ดห้าเจ็ดจุดหนึ่งห้าเออไป
อะไรนะ ไม่ได้ไป
ลูกห้าเจ็ดลูกอะไรวะ
วัด
ลูกไซส์
ไม่รู้เหมือนกันสองหัวไม่ค่อย
แล้วไปที่ไหน
ลูกไซส์
รู้วัดวัด
ครับครับ
วัดช้าง
ลูกเท่าไหร่ก็ห้าเจ็ดนั่นแหละห้าเจ็ดลูกอะไรวะ ลูกลูกร้อยห้าสิบลูกวีแล้วมั้งเนี่ย
ก็ต้องมันจะได้ให้มันแน่น
แม่งก็ลูกเดิมสามร้อยอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะแม่งก็ลูกเดิมสามร้อยเพราะลูก
ลูกลูกไซส์สองร้อย
ลูกเดิมแล้วห้าสิบ เออประมาณใช่ไหม
มีบอก
เออน่ะสองห้าสิบลูกเดิมสองร้อยห้าสิบ
ก็ควายเป็นสามร้อยอ่ะ
สามร้อยของกูลูกเดิมร้อยห้าสิบ ไปเรียบร้อยเราเราได้ปิดคลิปกันแล้ว สุดท้ายก็ได้ปิดคลิปสักที โอเคเดี๋ยวเรามาดูรอบหน้าแล้วกันถ้าเราทำเสร็จกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกรอบนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผม ไปละ